นายกรัฐมนตรีของกัมพูชา สีสุวัตถิ์ วัฑฒ์ฉายาวงศ์ นักองค์มะจะสีสุวัตถิ์ วัฑฒ์ฉายาวงศ์ ประสูติเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ พระองค์เป็นเชื้อพระวงศ์ในราชสกุลสีสุวัตถิ์ของกัมพูชา และได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเมื่อยังเป็นดินแดนในอารักขาของฝรั่งเศส ระหว่าง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งต่อจากนักองค์มะจะสีสุวัตถิ์ ยุทธวงศ์ นับเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ห้าของกัมพูชา สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า